สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้รีบมากนะครับจนลืมเปิดไมค์นะครับผม นี่ผมได้เจองูเขียวกับตุ๊กแกนะครับพี่เขาเจอนะครับผมก็เลยรีบไปเอากล้องนะครับมาถ่ายนะครับผมก็จะเห็นงูเขียวกับตุ๊กแกนะครับผมงูเขียวก็ตัวใหญ่มากนะครับตุ๊กแกก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับผมลักษณะ ตอนนี้งูเขียวก็ได้พันลำตัวของตุ๊กแกนะครับผมส่วนตุ๊กแกนะครับผมน่าจะ กัด ลำตัวของงูเขียวนะครับผมนี่ ก็น่าจะอยู่หลายชั่วโมงแล้วนะครับผมพอดีพี่เขา เดินมาเจอพอดีครับผมก็เลยรีบไปเอากล้องมาถ่ายนะครับผมจนลืมเปิดไมค์นะครับผมนี่อยู่ลักษณะแบบนี้ นานแล้วนะครับผม นี่แหละครับเป็นคู่ปรับนะครับใน ตำนานก็ว่าได้นะครับงูเขียวกับ ตุ๊กแกนะครับส่วนมากนะครับ งูเขียวเขาจะกินตับตุ๊กแกนะครับผมแต่ตอนนี้ งูเขียว พันลำตัวตุ๊กแกส่วนตุ๊กแกก็กัดลำตัวงูเขียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะไปหาไม้มาเขี่ยออกจากกันนะครับมาจับแยกออกจากกันนะครับ อ่าลักษณะของตุ๊กแกก็น่าจะไม่ไหวแล้วนะครับผมเพราะว่างูได้รัด อ่าตุ๊กแกอย่างแน่นเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เอาไม้ยาวนะครับ เขี่ยๆไปทางด้านนอกนะครับบริเวณพื้นที่กว้างๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยของ ผมด้วยนะครับผม ก็เลยเขี่ยออกมาข้างนอกนะครับตอนนี้ยังกัดกันอยู่นะครับผม ตุ๊กแกยังกัดงูเขียวอยู่นะครับ กัดอย่างแน่นเลยนะครับเหนียวหนึบเลยนะครับผมนี่ดูสิท่านผู้ชม ปกติแล้ว งูเขียวนะครับ จะเข้าไปกินตับตุ๊กแกนะครับรอจังหวะ ตุ๊กแกอ้าปากกว้างๆนะครับผมงูเขียวก็ จะ ฉกเข้าไปในปากตุ๊กแกนะครับเพื่อจะไปกินตับตุ๊กแกนะครับ ในตำนานนั้นเขาเล่าไว้ว่างูเขียวนะครับชอบกินตับตุ๊กแกนะครับผม นี่แต่วันนี้ ตุ๊กแกน่าจะสู้นะครับกัดเลยนะครับผมกัดลำตัวของงูเขียวเลยน่าจะสู้กันอีกรอบนึงนะครับผม ต่างฝ่ายต่างจ้องตากันไม่ยอมกันนะครับผม ดูสิดูสิท่านผู้ชม อ้าวกัดกันอีกรอบแล้วนะครับผมโอ้โห ตุ๊กแกก็กัดนะครับกัดงูนะครับส่วนงูก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมแต่ผมจะจับแยกแล้วนะครับผมดูดิ เหนียวแน่นเลยนะครับ ตัวใหญ่มากงูเขียวนะครับนี่ กัดอย่างแน่นเลยนะครับอ้าวอ้าวตอนนี้ งูก็ จะรัดตุ๊กแกแต่ไม่รัดนะครับไม่รัดไม่รัดนะครับผม เพราะว่าผมต้องจับแยกแล้ว เพราะว่า ถ้าปล่อยไว้ นานนี่อาจจะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตได้นะครับ แต่ว่าตุ๊กแกนี่ก็ สุดยอดกัดงู ไม่ปล่อยเลยนะครับผม ดูตีนของตุ๊กแกสิครับ เหนียวแน่นเกาะกับไม้ ไม่มีปล่อยเลยนะครับผม นี่ ก็ เป็นภาพที่ อาจจะ หาดูได้ยากนะครับผม แต่ว่า สองตัวนี้เขาเป็นคู่ปรับ กันอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ปล่อยนะครับผม ดูตุ๊กแก ดูเหมือนแบบพลังเยอะนะครับผม เหมือน หวาดระแวงนะครับ กัดอย่างเดียวนะครับผม ถ้าลองเอามือไปแย่นะครับ น่าจะงับมือขาดได้นะครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ผมพยายาม เอาไม้ตีๆเคลียร์ๆนะครับ เพื่อให้ตุ๊กแกปล่อยงูนะครับผม ตอนนี้งูเป็นรองนะครับผม ตุ๊กแก น่าจะ แข็งแกร่งกว่างูแล้วนะครับ ตอนนี้ ตียังไงก็ไม่หลุดนะครับผม เขี่ยยังไงก็ไม่หลุด จังหวะนี้ จังหวะนี้ผม ได้เอาไม้ไปเขี่ยตรงปากมันนะครับผม ก็ไม่ยอมหลุดนะครับ นี่ ดูสิครับ ดูแรงของมันสิครับ ตุ๊กแกตัวนี้ ดูสิครับ โอ้โห สู้ใจขาดเลยนะครับผม เมื่อเราจะแยก ดูดูดู มันยกตัวขึ้นมา แบบใช้พลังมาก ดูสิครับ เขี่ยยังไงก็ไม่หลุดนะครับผม ไม่ยอมปล่อยนะครับ กัดเหนียวแน่นเลย ดูสิครับ ดูจังหวะนี้ จะหลุดไหมนะครับ จังหวะนี้ อ่ะไปแล้วครับ ต่างคนต่างไปแล้วครับ ไม่ใช่คนนะครับ งูกับตุ๊กแกได้แยกออกจากกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชม ตุ๊กแกนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง ปกติตุ๊กแกตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่บริเวณ ใต้พื้นบ้านนะครับผม พื้นชั้นสองของบ้านนะครับ เพื่อเขาจะมากินแมลง ตอนกลางคืนนะครับผม ส่วนงูก็เข้าไปที่เดิมนะครับ ไม่รู้ไปตรงไหนนะครับ หาไม่เจอแล้วนะครับผม ก็จะอยู่บริเวณนี้แล้วครับ นี่ ก็ระหว่าง ที่ผมกลับบ้านนะครับ ก็ได้เจองูหลายตัวอยู่นะครับผม ก็อันตรายมากนะครับ ว่าพื้นที่รอบๆก็จะเป็นป่านะครับผม ก็ต้องระมัดระวังด้วยครับ พี่น้อง
ไม่กินก่อน แล้วงูเลยแทนเนี่ย
งูเขาเล่นหนีแล้ว
โอ้อืม
ไปซีดมันออกมันบ่ออกเด้มันเหนียว อย่าเอามา
โดดจับ
มันสิโดนใจกู ไป
มันหวาดระแวง